สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่านิพิฏฐ์ข้องใจเด็ก3นิ้ว สู้เรื่องคนเท่ากันแต่ไม่เห็นสู้เรื่องคนที่นอนตากแอร์อยู่ชั้น14กับคนที่นอนหน้าห้องส้วม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ คนที่เคยพูด ว่าเรื่องคุณทักษิณกับเรื่องประชาธิปไตยคือเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าประชาธิปไตยมันจะมีความหมายอยู่3อย่าง ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคือ 1. ประชาธิปไตยก็คือระบบการปกครอง 2. ประชาธิปไตยเนี่ยก็คือระบบรัฐธรรมนูญและก็กฎหมาย 3. ประชาธิปไตยก็คือวัฒนธรรมการเมืองนะครับ คนเกือบทั้งประเทศเนี่ยเขาเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ป่วยถึงขนาดต้องนอนโรงพยาบาลในวันแรกของการถูกจำคุกหรอกครับ นั่นหมายความว่าต่อไปเนี่ยสังคมไทยชื่นชมสยบยอมและจำนนกับคนมีอำนาจสังคมจึงไม่มีความเสมอภาคจึงยังห่างจากข้อ3ของระบอบประชาธิปไตย คือเราเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมทางการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ เด็กๆ3นิ้วทั้งหลาย ที่ต่อสู้แล้วก็ใช้คำพูดว่าคนเท่ากันเนี่ยครั้งหนึ่ง ผมเคยเห็นเด็ก3นิ้วเนี่ยเอาสีไปสาดใส่ตำรวจเขา แล้วก็เอาอาหารสุนัขเนี่ยไปโปรยให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยไปเหยียดว่าตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเปรียบเหมือนกับหมา จนเด็ก3นิ้วเนี่ยถูกจำคุกเป็นใบไม้ร่วงเลยนะครับ แต่เมืองไทยก็มีเรื่องแปลกอยู่เสมอๆนั่นแหละครับ ผมกลับไม่เคยเห็นเด็ก3นิ้วหรือว่ากลุ่มต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเราอ้างว่าต่อสู้เรื่องประชาธิปไตย ไม่เคยเห็นคนกลุ่มนี้เนี่ยมองว่าการที่คุณทักษิณนอนตากแอร์บนชั้น14กับคนจนที่นอนหน้าห้องส้วมในเรือนจำเนี่ย ไม่เคยมองเลยนะครับว่าต่างกันหรือเหมือนกันยังไง หรือมองว่าคนที่นอนชั้น14กับคนที่นอนหน้าห้องส้วมแปลว่าเท่ากันแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เอาเป็นว่ากลับไปนอนกินนมดีกว่านะครับให้สมองมันเจริญเติบโตก่อนเถอะลูก แล้วค่อยออกมาต่อสู้กันนะ เราไม่มีวัฒนธรรมการเมืองระบอบประชาธิปไตยหรอกครับ ต่อให้คุณเขียนรัฐธรรมนูญใหม่กี่ฉบับกี่ฉบับเนี่ยคุณก็หลงทางอยู่ในเขาวงกตนี่แหละ ผมไม่ใช่นักประชาธิปไตยนะครับแต่ผมเป็นสมาทานเป็นนักเสรีนิยมไปแล้วผมกำลังด่านักประชาธิปไตยอยู่นะครับ